Morning ค่ะ เช้าวันที่สองเป็นงานแรกในปีนี้นะคะที่หลิงงานแรกของหลิงเลย กับ Eucerin นะคะ เย่ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่มาเลเซีย ได้กินอาหารอร่อยอร่อยแล้ว fulfill แล้ว ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปหาแฟนๆเดี๋ยวเจอกันนะคะ คนเยอะมาก
สรุปเป็นดาว
ตื่นเต้นมากนี่คืออาการของคนที่ไม่ได้ทำงานนาน
นี่ค่ะ
หรือว่าเป็นเพราะวันนี้คนแฟนๆมาเยอะมากก็เลยตื่นเต้นก็ไม่รู้อ่ะ แต่ตื่นเต้นโหคนมาเยอะมากขอบคุณนะคะที่มากัน ตื่นเต้น ตื่นเต้นอ่ะ
Selamat Tahun Baru.
Baru! Happy New Year!
Baru. Awak semua comel.
Wow, that means you are all very cute.
Oh.
Okay. Kwong Ling Ling.
Bye, guys.
Bye. Thank you so much for coming and join us here today.
Thank you. Thank you so much. I hope I can come back soon.
Of course. Yes.
I love you guys.
เอาจริงๆเวลาทำอะไรเขาคลิปเราก็เขินอยู่ มันก็เขินนะโดนแซวอ่ะ ดีใจมาก ๆ จริง ๆ ที่แบบทุกคนมา support เป็นครั้งแรกที่มาเลเซียก็แบบรู้สึกอบอุ่นเลย ขอบคุณมาก ๆ ถ้ามีโอกาสก็อยากกลับมาหาอีกนะคะ บ๊ายบาย Happy New Year ค่ะทุกคน